คนที่เกิดราศีมังกรค่ะ ในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะเจอเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ หยิบไพ่ห้าใบค่ะ ใบแรกค่ะ ราชินีถือถ้วยค่ะ ใบที่สองค่ะ หนึ่งเหรียญค่ะ ใบที่สามค่ะ ราชาถือถ้วยค่ะ ใบที่สี่ค่ะ Justice ค่ะ ใบที่ห้าค่ะ หนึ่งถ้วยค่ะ คนที่เกิดราศีมังกรนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ จะค่อนข้างห่วงหาอาทรหรือว่าคิดคำนึงถึงคนในครอบครัวนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินค่ะ จะเป็นห่วงเขาเป็นพิเศษนะคะ และการเงินของคุณในช่วงนี้ก็เป็นการเงินที่อยู่ในสถานะที่ดีนะคะ บางคนมีโชคในด้านของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้นะคะ เป็นโชคเล็กๆน้อยๆค่ะ มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือนะคะ คอยเอ็นดูคอยให้กำลังใจนะคะ สิ่งใดที่คุณคิดสิ่งใดที่คุณทำนะคะ ถ้าอยู่ในเกณฑ์ที่ของความถูกต้องนะคะ คุณจะสามารถที่จะประสบความสำเร็จนะคะ และผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปได้ค่ะ ในเรื่องของครอบครัวของคุณนั้นนะคะ ก็จะคอย support นะคะ คอยให้กำลังใจแล้วก็ให้การช่วยเหลือคุณค่ะ ขอให้คนที่เกิดราศีมังกรทุกคนโชคดีกันค่ะ ถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ